5 ทรงผมที่ทำแล้วเสี่ยงหัวล้านแบบกู่ไม่กลับ หลายคนไม่รู้จริงๆว่าเฮ้ยทรงผมที่ทำอยู่นะปัจจุบันเนี้ยมันทำให้เสียสุขภาพของผม มันทำให้ผมเนี่ยร่วงบางง่ายแล้วก็เร็วจนบางคนเนี่ยถ้าเกิดร่วงมากๆ บางมากๆเนี่ยมันสามารถนำไปสู่หัวล้านได้เลยนะทรงรวบตึงครับรวบหางม้าว่าถ้ารวบหางม้าแล้วตึงเนี่ยตรงเนี้ยมันแบบตึงแบบเปี้ยเลยแรงดึงเนี่ยมันทำให้รากผมเสียหายได้ ทางการแพทย์เขาเรียกว่า traction alopecia ในช่วงแรกไรผมก็ยังอยู่และสุดท้ายเนี่ยโอ้โหบางเลยจ้าหายไปแล้ว ถัดมาทรงที่ 2 คือการถักเปียตึงมากๆทำเป็นร่องตรงนี้เลยนะครับทรงที่ 3 คือการไว้ผมยาวมากๆนั่นเองผมที่ยาวมากๆเนี่ยน้ำหนักผมพอมันหนักเนี่ยมันดึงครับก็เข้าข่าย traction alopecia อีกนี่คือการต่อผมตรงนี้หนักนะฮะมันก็จะยิ่งดึงถัดมาทรงที่ 4 ทรง dreadlock นะครับทรงนี้หนักมากสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางไปแล้วนะครับวิธีที่เราจะฟื้นฟูมันกลับมามันสามารถทำได้อยู่วิธีง่ายที่สุดนะครับคือการกินวิตามินส่วนใหญ่ของคนผมร่วงผมบางเนี่ยเคสทั่วไปเลยเนี่ยเกิดจากการขาดสารอาหารครับลดความอ้วนนะครับบางคน fasting diet ต่างๆเนี่ยนะก็คือทำให้ขาดสารอาหาร บางคนไม่กินโปรตีนอย่างเงี้ยหลายคนพลาดตรงนี้นะหลายคนบอกเนี่ยก็พี่กินโปรตีนกับ zinc อยู่มันเพียงพอหรือเปล่านะถ้ายังไม่เห็นผลแสดงว่าคุณขาดมากกว่านั้น มันจะต้องมีหลายตัวเข้าไปพร้อมกันมากกว่านั้นนะครับซึ่งของ Ideal H เนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยรวมไว้ 21 ชนิดนะครับ 21 ชนิดก็คือครบเลยนะฮะที่จะ boost รากผมก็แนะนำเลยนะครับเซต3เนี่ยนะครับจัดโปรอยู่วันนี้2590 จากราคาเต็ม 4070 พิมพ์สนใจลงมาในคอมเมนต์เลยก็ได้